วันนี้ที่ร้านครัวโกโตน
โกโตนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
อำเภอสิชลนะครับ คือนั่นแหละร้านโกโตนอ่ะเราก็มากินข้าว
ภัตตาคารโกโตน
กระทบไหล่กับ
เหลือกลายเป็นครัวเฉยเลย
ลายแทงพูดอะไรถึงเมนูร้านอาหารภัตตาคารโกโตนนิดนึงหน่อยครับ
ดีดีราคาเป็นไงบ้างไม่รู้ไม่ดูราคาสั่งไม่รู้ราคา แต่รสชาติดีครับ เบื่อซีฟู้ดก็มาที่นี่ได้
ตรงนี้คือบรรยากาศร้านอาหารนะครับที่ชื่อว่าครัว โกโตนนะครับถ้าผมสะกดชื่อไม่ผิดนะครับเป็นร้านอาหารชื่อดังร้านหนึ่งที่อยู่ใน อำเภอสิชลจังหวัด นครศรีไม่ใช่จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่ๆนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับภายในร้านอาหารครัวโกโตนนะครับผม นี่ก็จะเป็นเมนูเด็ดนะครับของร้าน หัวปลาต้มเผือกนะครับแกงคั่วปลาดุกเลนะครับปลาดุกคือเป็นปลาดุกทะเลเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ร้านชื่ออะไรนะพี่นัท
โกโตน
อะไรนะ
โกโตน
โกโตน
สาขาสอง
สาขา2ด้วยอันนี้คือเมนูอะไร แกงเหลือง
แกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มปลากุเลา
ปลากุเลาอ๋อเฮ้ยมันมีปลาดุกเลด้วยนะ
ยูทูบเบอร์ไม่ได้สั่งใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยนั่งดูยอด
แก้ม
อันนี้ก็คือ ขาหมู
คนใต้จะเรียกว่า
ขาหมู
สามรสขาหมูสามรส
อ๋อต้องเป็นขาหมูสิชลด้วยไหมไม่ใช่ขาหมูเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
ขาหมูโกโตน
ขาหมูโคโตนอ๋อ นี่ก็จะเป็น กุ้
แช่น้ำปลา
งดอกอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะ
กุ้งแช่น้ำปลา
คุณแทนน้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
ไปทำกันบ้านเลยคุณเนี่ย
อ๋อโอเค โอ้นุ่นหมดแล้วอ่ะ นุ่นหมดแล้ว
ยังตั้งภาพได้
มาสร้างภาพได้นะครับ โอ้เป็นเมนูอาหารใต้แต่ไม่มีอันไหนใต้เลยอ่ะมีอันนี้อันเดียว มีแกงส้มอันเดียว
ยังไม่มายังมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบอีกเหรอโอ้โห
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นอาหารใต้ฮะ
ขาดอะไรบ้างคะน้องแก้มขาดอะไรนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้อาหารเหนือ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นอาหารใต้
โอเคครับ ได้ วันนี้ที่ร้านครัวโกโตน
โกโตนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
อำเภอสิชลนะครับ คือนั่นแหละร้านโกโตนอ่ะเราก็มากินข้าว
ภัตตาคารโกโตน
กระทบไหล่กับ
เหลือกลายเป็นครัวเฉยเลย
ลายแทงนะครับวันนี้ทุกคนเคยรู้จักลายแทงไหม
ไม่
ไม่รู้ <laughs> รู้จักขอลายแทงแบบรีวิวแบบลายแทงให้ดูหน่อยครับ
ไม่เอาอ่ะแต่ดีแต่ดี
วันนี้ก็ เราอยู่ที่ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงที่เรามากินข้าวกันตอนบ่าย 2นี่เป็นไงล่ะแค่นี้ก็
ตามแล้ว
5แล้วบ่าย 3แล้วใช่ไหม วันนี้ก็มากินข้าวกระทบไหล่กับลายแทงนะครับทุกคน ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ถ้าดังไม่ดังเนี่ยต้องเปิดลำโพงขึ้นไปนะครับยิ่งเปิดเสียงดังอาจจะยิ่งดังแรงมาก ครับเมนูวันนี้ รสชาติเป็นยังไงครับ
แกงส้มรสเข้มข้นมากเครื่องแกงถึง
อือหือแกงส้มที่เราถ่ายเมื่อกี้น้องแก้มครับเป็นยังไงบ้างครับรสชาติอาหารอร่อยไหมครับ
เป็นแกงเห็ดค่ะ
โอ
ยังไม่ทันได้เข้าปากสักคำค่ะแต่ว่าอร่อยแล้ว
้ เอาเหรอ
อืม โคกิ้ง
โอ้โหนี่โอ้โห
นะครับ
เมนูอาหารที่โต๊ะเรานี่ กินกันนี่ไม่นับแคลเลยนะครับนับความอร่อยอย่างเดียวนะครับ แทงพูดอะไรถึงเมนูร้านอาหารภัตตาคารโกโตนนิดนึงหน่อยครับ
ดีดีราคาเป็นไงบ้างไม่รู้ไม่ดูราคาสั่งไม่รู้ราคา แต่รสชาติดีครับ เบื่อซีฟู้ดก็มาที่นี่ได้
รู้ไหม
เออก็จริง
แต่ถ้าเราไม่สั่งดี
เพราะเราโดนมา3 ร้านแล้ว
โอ้โหแต่ละคนนี่
พี่มาร์คกล้องไอโฟนแล้วยัง
รีบกิน รีบจ้วงกันแบบสุดๆเลยนะครับ
เลยนะ
กล้องไอโฟนแล้วยัง
อ๋อ
ขายไป ไม่มีกลิ่นอะไร
หลังจากที่เราให้ดูเมนูไปแล้วก็ปล่อยคนอื่นกินไปสักพักหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวกับทุกคนก่อนนะครับนี่นะครับขอกินข้าวกระทบหลายๆแทงก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหน
มันก็จะมีกลิ่นแค่แบบ มันไม่หอมขนาดนี้
สวยๆไปกินข้าวร้านไหนอร่อยจะถ่ายคลิปมาฝากทุกคนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
น้องแก้ม